ท้าวสักกะเทวราชจะไปชมสวน สั่งมาตลีเทพบุตรเตรียมรถม้าเทียมรถพันตัวนะเทียมม้าพันตัว เสร็จแล้วมาตลีก็บอกเตรียมพร้อมแล้ว นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลทราบว่าท้าวสักกะจอมเทพขณะเสด็จลงจากเวชยันตปราสาท ทรงประนมอัญชลีนมัสการทิศเป็นอันมากไหว้ไปทุกทิศเลย มาตลีเทพบุตรก็สงสัยเพราะอินไหว้ใครอีกนะ ใหญ่ที่สุดแล้วไหว้ใครอีกนะก็เลยถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใคร ท้าวสักกะตอบว่าพราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดทั้งหมดท้าวมหาราชทั้งสี่และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศ นอบน้อมท่านผู้ใดซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล นะมีจิตตั้งมั่นตลอดกาลผู้บวชแล้วโดยชอบมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้าคฤหัสถ์เหล่าใดเป็นผู้ทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมดูก่อนมาตลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้น ไม่ต้องเที่ยวไปวิ่งไหว้ใครนะโยมเทวดาจะไหว้เราถ้าโยมแค่มีศีล นั่งสมาธิบ่อยๆมีจิตตั้งมั่นบ่อยๆนะเทวดาเราเป็นที่เคารพของเทวดา นะ จอมแห่งเทวดาด้วย มาตลีเทพบุตรก็เลยบอกว่านะ ได้ยินว่าพระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใดบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกทีเดียว เมื่อพระองค์นอบน้อมบุคคลเหล่าใดข้าพระองค์ก็ขอถึงการนอบน้อมบุคคลเหล่านั้นบ้างลูกน้องก็ขอไหว้บ้างเห็นไหม โยมไม่ต้องไปปรารถนาจะเป็นเทวดา เพราะเวลาเทวดาเขาจะตายเขาปรารถนาเป็นอะไร เป็นมนุษย์อืม เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ เวลาเทวดาจะตายมีอาการอะไรบ้างนะผิวพรรณเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์เศร้าหมองเหงื่อออกจากรักแร้นะพุทธเจ้าจะอธิบายให้กับภิกษุทั้งหลายไว้ นะ เขาจะไม่ยินดีใน ที่นั่งอันเป็นทิพย์ของตน เทวดาจะรู้แล้วตัวเองใกล้จะตาย แล้วเทวดาคนอื่นก็จะมาอวยพรเหมือนเราเห็นคนใกล้จะตายญาติพี่น้องเราเราก็ไปอวยพรไปสู่สุคตินะไปอะไรนะ เหมือนกันเทวดาก็จะมาอวยพรบอกขอให้ท่านไปสู่สุคติ ขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ตนเองได้แล้วด้วยดีจนตลอดชีพนะ ภิกษุก็เลยถามพระเจ้าว่าแล้วอะไรเป็นสุคติของเทวดาอีก พระตถาคตบอกว่าความเป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นสุคติของเทวดาเห็นไหม ก็กลายเป็นว่าเทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ แล้วอะไรเป็นการได้ลาภของเทวดา พระเจ้าบอกว่าการที่เทวดาเมื่อตายแล้วมาเป็นมนุษย์นั้น และขณะมนุษย์นั้นได้มามีศรัทธาในคำสอนของศาสดาที่ประกาศไว้ดีแล้วนั่นเรียกว่าเป็นการได้ลาภ นะ แล้วอะไรเป็นการ ตั้งมั่นในลาภที่ได้แล้วด้วยดีจนตลอดชีพพระเจ้าบอกว่า การที่เราเนี่ยมีศรัทธา ในคำสอนของตถาคต ประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีโดยที่สมณะคือนักบวชใดๆเทพใดๆมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจชักนำไปทางอื่นได้ นั่นเป็นการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้แล้ว นะ ซึ่งพวกเราก็อาจจะเคยเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มาจุตินะตายลงมานะ ถ้าเราหนึ่งตอนนี้เราได้เป็นมนุษย์เราได้แล้ว นะ ได้สุคติแล้ว อย่างที่สองโยมมีศรัทธาตั้งมั่นในคำสอนของตถาคตไหมนี่เป็นการได้ลาภ และ ศรัทธานั้นเนี่ย นะตั้งมั่นด้วยดีหรือเปล่าหรือถูกดึงศรัทธาไปได้มีใครดึงศรัทธาโยมออกไปจากคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ไหม ถ้าดึงไม่ได้นี่คือพรสามประการ ที่โยมได้รับอย่างสมบูรณ์